ทุกคนลองดูเหตุการณ์นี้ไปพร้อมๆกันครับ
เอ้ยถอยไปเด้เอ้ยถอยไป
คือก่อนหน้านี้มันมีการขับรถแล้วมีการเบียดกันมาไงแล้วก็วนรถกลับมาเจอประจันหน้ากันนะดูต่อ
ถอยไปถอยไป
คือถ้าเรามีหลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโอพร้อมภาพและเสียงแบบนี้มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยคลี่คลายได้ง่ายขึ้นนะแค่แกะแล้วใส่ memory แปะเทปกาวเข้ากับแผ่นสุญญากาศติดเข้าไปในรถเลยเสียบสาย ยู เอส บี Type C เก็บสายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะเนี่ยเขามีที่งัดสายไฟมาให้เนี่ยเห็นไหมสาย ยู เอส บี เนี่ยเนี่ยเราก็เก็บเข้าขอบไปอย่างนี้และตัวแปลงไฟเนี่ยเขาก็ให้มาพร้อมนะเสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่ในรถตรงนี้ได้เลยแล้วก็เอาปลั๊ก ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยยังเหลือให้ใช้อีกตรงช่องหนึ่งนะแค่นี้จบละใช้ได้เลยแล้วเขาจะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DDPAI นะทุกคนกดเข้าไปเราสามารถดูภาพ real time ได้เลยนะอยากจะเอามุมก้มเงยแค่ไหนเอามุมเงยขึ้นเอามุมก้มต่ำลงปรับภาพแบบ real time เลยแค่เสียบสายก็ใช้ได้เลยเนี่ยผมก็เลยซื้อมาติดตั้งอ่ะเป็นกล้องหลังอีกหนึ่งตัวเลยนะหุยภาพนี่แจ๋วเลยอ่ะผมยืนอยู่ที่ไฟท้ายน่ะทุกคนลองดูดิเห็นไหมยังเห็นเลยอ่ะโอ้ยกล้องเนี่ยมันจับมุมได้กว้างมากเลยนะแล้วทุกคนดูความคมชัดของกล้องดีออกมาเป็นไง คือมันชัดมากชัดระดับ สอง เค เนี่ยทางมืดๆที่ไม่มีไฟเลยนะยิ่งเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนเลยนะเขาจะขึ้นว่าฉุกเฉินตรงนี้สีแดงๆก็คือรถกระแทกรถสะเทือนขึ้นมาเนี่ยไฟล์สำคัญพวกนี้จะไม่ถูกลบออกไปจะถูกเก็บไว้ต่างหากเลยเป็นไงความปลอดภัยที่ให้มาครบไหมถือเป็นกล้องที่ใช้งานแล้วโคตรคุ้มค่ากับราคาที่ได้มาติดเป็นกล้องหน้าและติดเป็นกล้องหลังก็ได้ลองกดเข้าไปดูราคาโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลยครับ